สวัสดีครับโม้ให้ฟังมาแล้วนะครับ ประจำสัปดาห์ที่ 3 ในเดือนกันยายนนะครับ ก็สัปดาห์นี้ข่าวของเรายังคงแน่นเอียดนะครับ การแข่งขัน e-sport รอบโลกค่อนข้างคึกคักพอสมควรเลยครับ ก่อนจะไปดูข่าวในสัปดาห์นี้นะครับ ฝากไว้เหมือนเคยครับ UPS ครับ หรือเครื่องสำรองไฟนะครับ อย่างที่บอกกันไว้ใครที่ทำงานนะครับ หรือว่าเล่นเกมอยู่บ้านนะครับ เวลาที่ไฟดับ ท่านจะมีปัญหาแน่นอนเลยครับ ไม่ว่าคุณจะลืมเซฟงาน ไม่ว่าคุณเล่น rank อยู่ แล้วมันยังไม่จบนะครับ มันค่อนข้างหงุดหงิดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันสามารถพังได้จากไฟกระชาก ตัวนี้ช่วยได้ครับซินโดรม อ่ะโอเคครับ มาดูที่ข่าวแรกในสัปดาห์นี้กันเลยนะครับ กับ Valorant Champion 2025 ในรอบแบ่งกลุ่ม หรือ Valorant ชิงแชมป์โลก เริ่มในวันพุธครับ การแข่งขันที่สายด้านบนครับ คู่แรกครับอยู่กันที่กลุ่ม A Paper Rex ขวัญใจชาวไทย หรือว่าขวัญใจมหาชนนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยใจหายใจคว่ำพอสมควรนะครับ หลังโดนนำไปก่อนนะครับ แต่สุดท้ายสามารถเอาชนะ Giant X พลิกกลับมา 2-1 แผนที่ทำให้ Paper Rex เป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟพร้อมกับการขยับเข้าไปนะครับ ใกล้อีก 1 ก้าวสำหรับการเป็นแชมป์โลกในปีนี้ฮะสำหรับทีม Paper Rex คู่ที่ 2 ครับในกลุ่ม C ครับเป็น NRG ที่เกือบหลับฮะแต่ยังคง comeback เบียดเอาชนะ DRX แบบสนุกสุดมัน 2-1 แผนที่โดยไฮไลท์ของเกมนี้เนี่ยอยู่ในแผนที่ตัดสินอย่าง Corrode ครับที่ DRX เนี่ยออกนำไปก่อน 7-0 นะครับแต่สุดท้ายฮะ ดันโดนทีเด็ดของ NRG ไล่ขึ้นมาครับ จนพลิกเอาชนะแบบสุดมันทำให้ NRG เบียดเข้ารอบเพลย์ออฟตาม Paper Rex ไปได้สำเร็จ ต่อมาในวันพฤหัสบดีกันบ้างครับ อยู่กันที่สายด้านบนนะครับ คู่แรกทีม Heretics ครับแชมป์ eSport World Cup ที่ซาอุดิอาระเบียล่าสุดนะครับ วันนี้มาแบบดุจัดสามารถเอาชนะ T1 ครับ ไปได้ 2-0 แผนที่ทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟและส่งทีมดังแดนกิมจิแชมป์ Masters Bangkok ลงสู่สายด้านล่างของกลุ่ม D ต่อไปครับ คู่ที่ 2 ครับ Fnatic ครับรวมใจครับสามารถเฉือนเอาชนะ MIBR หรือ Made in Brazil ของ a s p a r ไป 2-1 แผนที่ทำให้ Fnatic เนี่ยเข้ารอบเพลย์ออฟและส่ง MIBR ลงไปสายด้านล่างครับ ต้องบอกนะครับถึงแม้จะแพ้แต่ฟอร์มของ a s p a r เนี่ยสุดยอดขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ ยิงไป 54 kill มากที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ ต่อมาในวันศุกร์ครับท่านผู้ชมครับกลับมาดูสายล่างกันนะครับ คู่แรกครับเป็นม้าน้ำทีม Liquid นะครับตัวแทนจากโซนยุโรปเกือบตายครับเกือบตกรอบฮะเฉือนเอาชนะแชมป์โลกปีที่แล้วครับ EDG ไปแบบสนุกสุดมัน 2-1 แผนที่โดยผู้เล่นยอดเยี่ยมของเกมนี้ตกเป็นของ Nat ครับคนดีคนเดิมที่ยิงไปถึง 60 kill ครับส่งแชมป์เก่าตีตั๋วบินกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่ 2 ครับเรียกได้ว่าหักปากกาเซียนกันพอสมควรเลยครับ เมื่อเป็น XLG Esport ครับ ที่ปาดหน้าเอาชนะ Sentinels ไปแบบเจ็บแสบ 2-1 แผนที่โดยผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของเกมนี้คือ Happy Way ครับ ยิงไปคนเดียว63 kill พร้อมส่งทีมขวัญใจมหาชนต้องตกรอบไปอย่างเจ็บช้ำครับ ต่อมามาดูวันเสาร์กันครับ คู่แรกครับ RRQ สามารถเอาชนะ Bilibili Gaming ไป 2-1 แผนที่ทำให้ RRQ ตอนนี้รอดตาย พร้อมส่งแชมป์ China Stage 2 กลับบ้านไปอย่างรวดเร็วครับ คู่ที่ 2 ครับ G2 Esport ครับจากอเมริกาครับตัวแทนนะ โชว์ฟอร์มเทพครับ เอาชนะ Dragon Ranger Gaming จากจีนของ Demon One ไป 2-0 แผนที่ทำให้ G2 ผ่านเข้ารอบไปชี้ชะตากับ T1 ครับในแมตช์ต่อไป ซึ่งเป็นการ rematch Masters Bangkok ด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมเว้ย พร้อมส่งให้ Dragon Ranger Gaming กลับบ้านและตกลงสู่ Ascension อีกด้วยครับสำหรับ Dragon Ranger Gaming ต่อเนื่องกันในวันอาทิตย์นะครับ กับแมตช์ชี้ชะตาทีมที่เข้ารอบเพลย์ออฟครับ คู่แรก DRX ครับ ปิดเกมเอาชนะทีม Liquid ไป 2-0 แผนที่สร้างเซอร์ไพรส์โค่นแชมป์ Stage 2 EMEA อย่างทีม Liquid นะครับตกรอบไปและทำให้ตัวเองครับ DRX ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟไปได้นะครับ คู่ที่ 2 ครับ Giant X ครับ ฟอร์มแรงครับ ได้เอราครับ ยิงไป 54 kill สามารถเอาชนะ XLG Esport ไป 2-0 แผนที่ทำให้ Giant X ครับ สามารถเข้าสู่รอบเพลย์ออฟในรายการใหญ่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาแข่งขันเลยก็ว่าได้ ปิดท้ายกันในวันจันทร์ครับเมื่อวานนี้ครับคู่แรกเป็นการ rematch คู่ชิง Master Bangkok ที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับระหว่าง T1 ครับปะทะกับ G2 และผู้ที่คว้าชัยไปในเกมนี้ก็ได้แก่ G2 Esport ที่ล้างแค้นได้สำเร็จครับ สามารถเอาชนะ T1 ไปอย่างขาดลอยเลยนะ 2-0 แผนที่โดยผู้เล่นโดดเด่นในเกมนี้นั่นก็คือเจ้าสเกโมครับ ที่ยิงไป 42 kill ตรงกันข้ามกับตัวความหวังของ T1 อย่างบัสนะครับ ที่ยิงไปแค่ 23 kill เท่านั้นนะ คู่นี้อย่างเดือด ผมบอกให้ไปดูย้อนหลังกันได้ คู่ที่ 2 ครับ Made in Brazil ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ โดยเฉพาะ Aspas ครับ ยิงไปคนเดียว 36 kill พา Made in Brazil ไล่ถล่ม RRQ ไปอย่างขาดลอยครับ 2-0 แผนที่ทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้สำเร็จ ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของ Pacific เลยเลยครับล่วงตกรอบทีเดียว 2 ทีมเลยนั่นคือ T1 และ RRQ ทีนี้มาดูผลประกบคู่รอบเพลย์ออฟกันดีกว่านะครับ Fnatic ครับปะทะกับ DRX ครับ Paper Rex ครับ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย เจอกับ G2 ครับ คู่นี้เดือดแน่นอน Heretic ครับ เจอกับ Made in Brazil และ NRG เจอกับ Giant X นั่นเองครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขัน Valorant Champions 2025 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้รอบ Group Stage จบลงไปแล้วนะครับ หลังจากนี้ท่านผู้ชมครับ ไปดูรอบ Play Off กันในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะครับ และทีมอะไรจะคว้าแชมป์โลกแต่ที่แน่ๆ ไม่มีแชมป์เก่าแล้วฮะเพราะแชมป์เก่าไปเกิดแล้วฮะสำหรับ EDG ข่าวต่อมาอยู่กับ pubg กันบ้างดีกว่านะครับ PGS APAC Qualify ครับ 2025 เฟส 2 รอบ Play-in ครับ ก็คัดเลือกอย่างดุเดือดนะท่านผู้ชมครับสำหรับการแข่งขัน PGS APAC Qualify 2025 เฟส 2 จากรอบ Play-in ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งต้องบอกว่าทีมไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆเลยครับเพราะมีถึง 4 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับเริ่มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ที่โชว์ฟอร์มโหดจบอันดับที่ 1ของตารางเก็บไป 172 คะแนนครับ โดยเก็บ kill ไปได้ 104 kill ถือว่าเป็นฟอร์มที่แข็งแกร่งมากๆในขณะนี้ครับ ต่อมาครับเป็นทีม Fullsense กันบ้างดีกว่าที่ตามมาติดๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือจำนวน kill ที่ทำได้ถึง 113 kill ครับ ซึ่งเป็นจำนวน kill สูงที่สุดในทั้งรายการการแข่งขันครั้งนี้ครับ จนทำรวมคะแนนไปได้เนี่ย161 คะแนน โอ้โหแรงไปแค่51 แต้ม เอ้ยแรงไปแค่50 กว่าแต้ม นะโดยประมาณนะ50 แต้ม แต่ kill เนี่ยเอาไป 113นะผู้ชมเอ้ยต้องบอกนะครับการเล่นของ Fullsense ในครั้งนี้ดูจะโฟกัสที่การหา kill และการเล่นแบบดุดันสุดๆ ตามมาด้วยอันดับที่ 3 กันบ้างนะครับสำหรับ Sharper Esports ครับที่ทำได้ 89 kill และเก็บแต้มรวมได้ 148 คะแนนครับต้องบอกว่าทีม Sharper Esports เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างสมดุลครับระหว่างการเอาตัวรอดและการหา kill นะครับไม่ได้โฟกัสไปทางใดทางหนึ่งมากนะครับและผลงานเนี่ยออกมาดีเลยทีเดียวนะ ส่วนทีมไทยอีกหนึ่งทีมครับนั่นคือ Armory Gaming ครับที่อยู่อันดับที่ 6 ด้วยคะแนนรวม 114 คะแนนนั่นเอง ส่วนทีมที่เข้ารอบที่เหลือนะครับดูได้ที่ตารางคะแนนที่ขึ้นอยู่บนจอตอนนี้ได้เลยจ้า ก็ต้องชื่นชมทีมไทยของเราจริงๆนะครับบอกเลยว่ารอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับมาแบบจริงจังนะครับต้องมารอดูกันต่อในสัปดาห์นี้ครับในรอบ final ครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport Full Sense Sharper Esports Armory Gaming และอีก 3 ทีมที่รออยู่แล้วอย่าง E Arena Forest Natural Gaming และธีรทรไฟพวกเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ลบคำสาปได้ไหมที่รอบ qualify ทีมไทยของเราชอบทำได้ดีเหลือเกิน แต่พอผ่านเข้าสู่รอบ final เนี่ย ค่อนข้างเงียบ เพราะงั้นรอบนี้มีหลายทีมมากๆที่เป็นทีมไทยเอาใจช่วยทุกทีมครับให้คว้าแชมป์ข่าวต่อมาครับอยู่กับ ROV กันบ้างสำหรับ ROV Pro League 2025 Winter สัปดาห์ที่ 5 ครับเริ่มกันในวันศุกร์ที่ผ่านมามีแข่งขันคู่เดียวเหมือนเคยเป็น PSG Esport เปิดสนามครับถล่มไฮด้าไป 3-0 เกมคว้าแต้มสำคัญทะยานแซง E Arena ขึ้นไปเป็นอันดับที่ 2 ของตาราง ต้องบอกว่าวัยรุ่นปารีสช่วงนี้แรงจริงๆต่อเนื่องกันในวันเสาร์กันบ้างดีกว่าคู่แรกไฟส้ม Fullsense สุดร้อนแรงครับสามารถเอาชนะ King of Gamer Club ไปอย่างรวดเร็ว 3 เกมรวดทำให้ Fullsense ทำแต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 ของตารางได้สำเร็จทิ้งห่างอันดับที่ 5 อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ไปถึง 2 แต้มด้วยกันนะจ๊ะคู่ที่ 2 ครับ PSG Esport มาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆ ปราบ bacon ไทม์ 3-1 เกมทำให้วัยรุ่นปารีสพังงาดขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ของตารางได้สำเร็จต้องชื่นชมจากหัวใจว่ารายการนี้พวกเขามาดีจริงๆครับจากทีมกลางตารางแต่ตอนนี้พวกเขายึดจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่ที่ 3 ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports เร่งเครื่องครับ ไล่จี้อันดับที่ 4 หลังเอาชนะ talon ที่ยังไม่ค่อยลงตัวไป 3-1 เกม โดย MVP ครับของเกมนี้ตกเป็นของดิวี่ครับที่เล่นยิฟเน็ตครับได้โหดจัดจัดปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ครับ คู่แรก bacon ไทม์ครับล้างแค้นครับสามารถเอาชนะ E Arena ไป 3-1 เกม พร้อมทำแต้มแซง PSG Esport ขึ้นไปครองอันดับที่ 1 อีกครั้งได้สำเร็จ ต้องบอกว่าการต่อสู้แย่งชิงอันดับที่ 1 ตอนนี้สนุกจริงๆครับ คู่ที่ 2 ครับ talon เนี่ยยังไม่ฟื้นเว้ยเฮ้ยเกมนี้ครับเป็นไฮดราครับที่เดินหน้าเก็บแต้มที่ 2 หลังเอาชนะ talon ไป 3-1 เกมครับนาทีนี้ครับ talon อาการหนักจริงๆนะครับพวกเขาต้องรีบเร่งฟอร์มกันแล้วแหละครับไม่งั้นอาจจะอดไปเล่นในรอบเพย์ออฟนะจ๊ะคู่ที่ 3 ครับไฟส้ม Fullsense ครับปิด job ครับสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esports ไปได้ 3-1 เกมทำให้พวกเขาเนี่ยทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ของตารางได้สำเร็จแล้ว และทำให้การมีพื้นที่ลุ้นการไปเพลย์ออฟของทีมปราสาทสายฟ้ายากขึ้นไปอีกนะครับ ก็หมดลงไปแล้วก็สำหรับผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับคงต้องมารอติดตามในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 6 ครับว่าผลจะเป็นยังไงและมีทีมไหนที่แย่งที่ 1 จาก bacon ไทม์ได้หรือไม่ต้องรอติดตามในสัปดาห์นี้นะครับนี่คือข่าวทั้งหมดในช่วงแรกของรายการโม้ให้ฟังนะครับไปดูข่าวช่วงที่ 2สำหรับการโยกย้ายตลาดตัวนักแข่ง e-sport ครับมาที่ pubg กันก่อนเลยนะครับเซอร์ไพรส์ครับ Sharper Esports เปิดตัวละครลับลุยศึก PGS APAC ครับ ทำแฟนงงกันแทบตาแตกเลยครับหลังต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา Sharper Esports สังกัดดังในเกม pubg ในประเทศไทยครับได้มีการประกาศเปิดตัวด่วนเลยครับพี่เขียวครับหรือน้องกรีนหรือ Ezqelusia ครับมาเข้าร่วมทีมในฐานะ Stand-in อย่างเป็นทางการครับเพื่อพา Sharper Esports เนี่ยลุยการแข่งขันคัดเลือก PGS APAC Qualify 2025 เฟสที่ 2 ที่เพิ่งเปิดฉากกันในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและผลงาน Ezqelusia ต้องบอกว่าแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับสามารถพา Sharper Esports เนี่ยจบอันดับที่ 3 ของรอบ Play-in ไปได้ผ่านเข้าสู่รอบ Final ด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายครับ Ezqelusia หรือน้องกรีนเนี่ยจะพา Sharper Esports ไปแข่งในเวทีระดับโลกได้หรือไม่ ต้องรอติดตามกันในสัปดาห์นี้ครับ ข่าวต่อมา ม่วงมหากาฬ ไม่ใช่ฟิออเรนติน่า Purple Mood Esport เปิดโค้ช pubg เพื่อสร้างทีมจากศูนย์ กลายเป็นที่ฮือฮาเลยทีเดียวนะครับเพราะล่าสุด Purple Mood Esport สังกัดชื่อดังบ้านเรามีการประกาศดึงโค้ช Kife นะครับหรือว่า KI5TE เนี่ยนะครับกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งพร้อมภารกิจสร้างทีม pubg ขึ้นมาใหม่จากศูนย์นะครับส่วน line up ผู้เล่นที่หลายคนรอคอยครับตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับแต่มีแย้มๆมาว่าจะเน้นดันเด็กอายุน้อยขึ้นมาครับแล้วเสริมด้วยตัวเก่าอีกหนึ่งคนงานนี้ต้องรอลุ้นนะครับว่าใครจะเข้ามาเล่นใน line up ของ Purple Mood ครับต้องบอกครับว่าเมื่อ Made in Thailand นะครับหรือ MITH กับ Purple Mood หวนกลับมาทำ pubg พร้อมๆกันแบบนี้ก็ทำเอาวงการเดือดแน่นอนนะครับสุดท้ายทีมไหนจะเปิด line up ก่อนกัน แฟนคลับทั้งสองทีมรอใจจดใจจ่อหน้าคอมพิวเตอร์หน้าโซเชียลมีเดียแน่นอนครับ มาที่ ROV กันบ้างดีกว่านะ talon ปรับยกชุดหวังยกระดับเข้าเพลย์ออฟครับ เรียกได้ว่าเป็นการปรับทัพครั้งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับทีม talon ครับที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกอย่างหนักมากๆนะครับเพื่อเป้าหมายคือการคว้าพื้นที่เพลย์ออฟให้ได้ครับพวกเขานะครับเริ่มต้นด้วยการประกาศปล่อยตัวพีโซคิวนะครับน้องเล็กของทีมและปลด coach โทนี่ครับออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังทีมจมท้ายตารางอยู่ณตอนนี้ครับแต่การเปลี่ยนแปลงยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ talon ไปยืมตัวซินเดอเรลล่าครับของ King of Gamer Club และดึงมิสกันครับกลับมาเป็น head coach ของทีมอีกครั้งหนึ่งและที่ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์ที่สุดครับคือการให้โทนี่ฮะ ก็คือประกาศ farewell โทนี่ซะ แล้วก็ประกาศ welcome โทนี่กันขึ้นมาเลยกลับมาลงสนามในตำแหน่ง support ด้วยตัวเองเว้ยเฮ้ย เอาดิไม่ธรรมดาเลยเว้ยเฮ้ยแต่การเปลี่ยนแปลงยกเครื่องนี้ครับยังไม่เห็นผลในทันทีนะครับเพราะในสัปดาห์ล่าสุด talon ชุดใหม่ก็พ่ายแพ้ให้กับไฮด้าไปอย่างน่าเสียดายนะยังไงก็ตามนะครับการปรับทีมย่อมต้องใช้เวลาในการจูนเข้าหากันนะครับคงต้องให้เวลาทีม talon ชุดนี้สักหน่อยนะครับแต่คงต้องเร่งแล้วนะเพราะเวลามันไม่คอยท่าแล้วครับไม่งั้นจะพลาดในรอบเพลย์ออฟนะก็เอาใจช่วยนะครับ มาครับท่านผู้ชมครับก็จบไปสำหรับ2ช่วงนะครับไปดูช่วงที่3สำหรับข่าวที่เป็นกระแสในวงการ e-sport ครับ กำแพงอำลา Ezqelusia เหมือนจะเศร้านะแต่ไม่ ตอนแรกๆครับแฟนๆทำท่าจะเศร้ากันแล้วนะครับแต่พออ่านจบก็เท่านั้นแหละครับฮากันแทนเลยนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องกรีน Ezqelusia ครับเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยการกลับมาลงแข่ง pubg อีกครั้งกับทีม Sharper Esports ทำให้ทางเพจกำแพงเนี่ยโพสต์ประกาศอำลาเพื่อนร่วมทีมคนนี้อย่างสุดซึ้งถึง4ภาษามีใจความว่าตลอดเวลาที่เราได้เล่นและทำงานด้วยกันมา Ezqelusia เป็นทั้งเพื่อนร่วมทีมและแรงบันดาลใจที่ดีขอบคุณสำหรับความทุ่มเทขอให้โชคดีในทุกก้าวต่อจากนี้ครับแหมกูอ่านแล้วกูก็ซึ้งเลยนะใครอ่านก็คงคิดว่าอำลาซึ้งๆปกติใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับแต่ความจริงแล้วครับมันซ่อนอยู่ตรงปลอฮะตรงใต้โพสที่เขียนไว้ว่า ปลอ Ezqelusia ถือเป็นสินทรัพย์ของทีมกำแพงฉะนั้นรายได้ค่าจ้างค่าตัวหรืออะไรก็แล้วแต่จำเป็นจะต้องโอนเงินเข้าบัญชีกองกลางของทีมกำแพงเท่านั้นขอบคุณครับเอ้ามึงยังไงวะนี่เฮ้ย ปลอฮะ มีอีกนะแอดมินไม่ได้ว่างเขียนบทความอำลา Ezqelusia ขนาดนั้นข้อความด้านบนให้ AI เขียนแบบลวกๆหลักๆคือจะมาบอกว่าให้โอนเงินให้ถูกบัญชีด้วยขอบคุณครั้งที่2ครับ <laughs> เกือบซึ้งแล้วมึงพี่กีนงานนี้ทำเอาแฟนคลับมาแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับก็อย่างที่บอกแหละก็คง farewell ออกมาแล้วก็ไปเปิดตัวให้เล่น Sharper เป็น stand-in ไงฮะทุกผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวก็กลับไป welcome ที่กำแพงเหมือนเดิมนะก็ต้องรอติดตามกันนะครับแฟนคลับใจหายใจคว่ำกันพอสมควร แถวบ้านเรียกกวนติดเอาละครับนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับก่อนจะจากกันไปไปดูการแข่งขัน e-sport สัปดาห์นี้อัปเดตกันซะหน่อยนะครับ เกมแรกเลยครับกับศึกชิงแชมป์โลก Valorant Champions 2025 ที่กรุงปารีสยังคงมีอยู่ เริ่มจากวันพฤหัสบดีที่สายบนครับ คู่แรก Paper Rex ครับ สุดเดือดครับ เจอกับ G2 Esport คู่ที่ 2 ครับ Fnatic เจอกับ DRX ครับ และวันศุกร์สายบนเหมือนเดิมเลยครับ คู่แรกครับทีม Heretic นี่ก็เดือดครับ เจอกับ Made in Brazil ของ Aspas คู่ที่ 2 ครับ NRG เจอกับ Giant X นั่นเอง วันเสาร์ครับจะเป็นการแข่งขันสายล่างรอบที่ 1 นะครับ และต่อมาในวันอาทิตย์จะเป็นการแข่งขันสายบนนั่นเอง และสุดท้ายวันจันทร์ครับ จะสลับมาแข่งขันสายล่างรอบที่ 2 นะ โดยทุกคนครับสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Valorant Official กันได้เลยนะครับ เริ่มคู่แรก 2 ทุ่มตรงเป็นต้นไป ต่อมาอีกหนึ่งเกมครับสำหรับ ROV Pro League 2025 Winter สัปดาห์ที่ 6 ครับ เริ่มกันในวันศุกร์มีแข่งขันคู่เดียว 6 โมงเย็นครับ Full Sense เจอกับ Bacon Time ต่อมาในวันเสาร์เริ่มเที่ยงตรงมี 3 คู่คู่แรก E Arena เจอ Talon คู่ที่ 2 PSG Esport ปะทะ King of Gamer Cup และคู่ที่ 3 Hydra เจอกับ Full Sense ครับ ปิดท้ายกันในวันอาทิตย์ครับ เริ่มเที่ยงตรงเช่นเดิมครับ เพราะมี 3 คู่คู่แรก KOG King of Gamer Cup เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esport คู่ที่ 2 E Arena เจอกับ Hydra และคู่สุดท้ายคู่ที่ 3 Talon เจอกับ Bacon Time นั่นเอง โดยทุกคนสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่ Facebook ครับ Garena ROV Tournament และ Facebook Garena ROV Thailand แล้วก็รวมไปถึง YouTube ครับ Garena ROV Thailand กันได้เลยนะครับ สุดท้ายครับยังไม่จบนะครับ เพราะมีการแข่งขัน e-sport อีก 1 เกมครับ นั่นคือ PUBG ครับ PGS APAC Qualify 2025 เฟสที่ 2 รอบ Final ครับ ตามต่อกันในสัปดาห์นี้กับการแข่งขัน PGS APAC Qualify 2025 เฟสที่ 2 รอบ Final ครับ ที่จะหา 3 ทีมไปแข่งขันต่อที่ PGS 9 และ PGS 10 ที่ประเทศมาเลเซียนั่นเองครับ โดยสัปดาห์นี้ครับจะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดียาวจนถึงวันอาทิตย์เริ่มโดดแรก 5 โมงตรงเป็นต้นไป ซึ่งรอบ Final จะมีทีมไทยให้เชียร์อยู่ 7 ทีมจากทั้งหมด 16 ทีมแม่คุณนึกว่าโปรลีก แบ่งเป็น 4 ทีมจาก Play-in อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport Full Sense Sharper Esports ของพี่เขียวที่ไป Stand In และ Armory Gaming ครับ บวกอีก 3 ทีมที่รออยู่ในรอบ Final อยู่แล้วครับ นั่นคือ E Arena Forest Natural Gaming และ t i r a t o n Fight นั่นเองนะครับ โดยทุกคนสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ PUBG Official ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitch และก็ซุปนั่นเองนะครับ ก็รวมใจกันไปเชียร์ทีมไทยกันด้วย รอบนี้มีถึง 7 ทีมด้วยกัน เอาละครับ นี่คือข่าวทั้งหมดในรายการโม้ให้ฟังประจำสัปดาห์ที่ 3 ในเดือนกันยายนนะครับ ก่อนจากกันไปเหมือนเคยฝากไว้ด้วยครับสำหรับซินโดมฮะ สำหรับ UPS ที่เอาไว้สำรองไฟ ไม่ใช่แค่สำรองไฟเวลาที่ไฟตกไฟดับเท่านั้นนะครับ มันสามารถกรองไฟให้ไฟมันสะอาด และเสถียรเพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณ คอมพิวเตอร์ของคุณ การทำงานและการเล่นเกม มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ วันนี้เหมือนเคยครับ ตัวผมเองวูแล้วก็ทีมงานอ่านอะไรผิดไป เตรียมข่าวอะไรผิดไป ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในช่วงเงินเดือนออกสัปดาห์หน้าเฮ้ยฮือฮาแน่นอน ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ